สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับการออกกำลังกายกันนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับการออกกำลังกายที่เรียกว่าวิ่ง อ่าก่อนก่อนจะวิ่งเนี่ยเราก็ต้อง ยืดเหยียด กล้ามเนื้อก่อนที่จะทำการวิ่งนะครับ การยืดเหยียดก่อนออกกำลังกายเนี่ยไม่ว่าจะวิ่งหรือจะออกกำลังกายอย่างอื่นเนี่ย การยืดเหยียดจะช่วยป้องกันการบาดเจ็บจากการออกกำลังกายนะครับ อย่างเช่น ผมเป็นคน วิ่งลงหน้าเท้าประมาณนี้นะครับ ก็ต้อง ยืดเหยียด ให้ถูกกับ การวิ่งของตัวเองนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมายืดเหยียดกันท่าแรกนะครับก็คือ เราจะยืด หลังขาตั้งแต่บริเวณ ข้อเท้าจนไปถึง น่องหลังขานี่นะครับก็คือจะช่วยป้องกัน เอ่อเอ็นร้อยหวายฉีกขาดนะครับ ก็คือ ให้ ก้าวเท้าซ้ายหรือเท้าขวาเนี่ยออกมาข้างหน้าประมาณ ประมาณ สิบห้าเซน แล้วก็ใช้ส้นเท้าทั้งสองข้างกดไปกับพื้นให้ให้แน่น เพื่อจะได้ เอ่อ เขาเรียกว่า ล็อกล็อกข้อเท้าอยู่ตัวนะครับ แล้วก็ค่อยๆเอามือเนี่ยกดลงไป กดลงไปช้าๆ ประมาณสัก สิบวินับนับหนึ่งถึงสิบในใจ ก็เริ่มเลยนะครับ มันจะรู้สึกตึงๆหลังขานะครับ แล้วก็อีกข้างหนึงก็ทำเหมือนกันนะครับก็คือ ให้ ก้าวเท้าขวาออกมาก็ทำเหมือนกับ เท้าซ้ายเมื่อกี้เลย ประมาณข้างละสิบครั้ง สิบวินับเลขในใจเอาก็ได้ครับ ต่อไป เราจะมายืดตรงช่วง ข้อพับตรงตรงสะโพกนี้ครับเพราะว่าการวิ่งเนี่ยมันต้องใช้การแทงเข่าก็คือยกเพื่อให้เราก้าวได้เยอะขึ้น โอเคก็คือ ยก จับขาขึ้นมายกอย่างนี้ให้ตั้งฉากกับกับพื้นนี้ครับ แล้วก็นับหนึ่งถึงสิบ ก็อีกข้างนึงก็เหมือนกันครับทำทำเหมือนกันยกเหมือนกันสิบสิบวิเหมือนกันนับในใจ โอเค ต่อไปนะครับ การวิ่งเราไม่ได้ใช้แค่ขาอย่างเดียวครับ เราต้องใช้แขนด้วย เพราะเมื่อไหร่ที่เราวิ่งไปสักพักแล้วขารู้สึกหมดแรงเนี่ย แขน ตอนวิ่งอ่ะเราต้องแกว่งแขนใช่ไหมครับ แขนเนี่ยจะช่วยกระชากขาเราในตอนที่ขาเราหมดแรงนะครับ ก็เลยต้องเน้นแขนเป็นหลักด้วย ก็คือต้องวอร์มแขนหัวไหล่นะครับ ก็คือ เรียกว่าหมุนหมุนแขนเอ้ยหมุนแขน หมุนไหล่ ก็คือให้ให้เป็นทางตรงกันข้ามประมาณ สิบห้าครั้ง เริ่มเลยนะครับ โอเค นี่ก็หมุนหมุนหมุนทวนกลับเหมือนเดิมครับ สิบ สิบห้าครั้งเหมือนกันครับ มันก็จะช่วย ช่วยให้แขนเราเนี่ยเวลาวิ่งอ่ะมันจะไม่เมื่อยด้วย ก็ต้องยืดยืดแขนด้วยเหมือนกันครับ โอเค นี่ก็เป็นการยืดเหยียด ก่อนที่เราจะวิ่งหรือว่าออกกำลังกายประเภทอื่นนะครับ มันจะช่วยให้กล้ามเนื้อเนี่ยค่อยๆคลายตัว สมมุติถ้าเราไม่ยืดเหยียดก่อนเนี่ย แบบอยู่ๆไปออกกำลังกายเลยไปวิ่งเลยเนี่ย มันจะทำให้มีโอกาสเอ่อกล้ามเนื้อฉีกขาดได้นะครับ ก็ต้องค่อยๆวอร์ม ค่อยวอร์ม ค่อยยืด แล้วก็ที่สำคัญก็คือเมื่อวิ่งเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องยืดเหยียดด้วยยืดเหยียดด้วยเหมือนกันนะครับ ก็คือเหมือนตอนเราจะเริ่มออกกำลังกายเนี่ยก็ยืดท่าเดียวกันครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปวิ่งก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ